โรงพิมพ์ลุยฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกับพวกเรียกค่าเสียหาย สองร้อย ล้านบาทครับ นายณัฐพลพงษ์ จิวัชรานุกูลนะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์จำกัด เปิดเผยว่าตามที่เกิดปัญหาความไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับโครงการจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งรุ่งศิลป์การพิมพ์ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้รับจ้างพิมพ์แบบเรียน ได้รับความไม่เป็นธรรมในหลายกรณีจากองค์การค้าของสกสค ในฐานะผู้ว่าจ้างและก็ได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนมาหลายหน่วยงานให้การตรวจสอบนั้นเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันในช่วงที่ผ่านมาก็ยังพบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงศึกษาและก็สกสคนั้นกลับมีการให้ข่าวและก็การเผยแพร่ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง ส่งผลให้รุ่งศิลป์การพิมพ์ได้รับความเสียหายในหลายวาระด้วยกันนะครับ คือเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็บอกว่าผมในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทและผู้บริหารของบริษัท จึงได้ยื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและพวกรวม ห้า ราย ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและก็เรียกร้องค่าเสียหายจำนวน สองร้อย ล้านบาท โดยศาลอาญาได้รับคำฟ้องนะเป็นคดีดำแล้วนะครับ นายณัฐพลพงศ์ก็บอกว่า บริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์เนี่ยได้รวบรวมหลักฐานกรณีที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนและพวกให้ข่าวและก็เผยแพร่ข้อมูลซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทำให้รุ่งศิลป์การพิมพ์ได้รับความเสียหายในหลายวาระอย่างเช่นการออกข่าวและก็เผยแพร่ข้อความว่าองค์การค้าของสกสค ได้ส่งปกหนังสือให้แก่ผู้รับจ้างครบถ้วนแล้วทั้งที่รุ่งศิลป์การพิมพ์ซึ่งเป็นผู้รับจ้างพิมพ์แบบเรียน สามสิบ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายการไม่ได้รับปกหนังสือครบตามจำนวนที่องค์การค้าของสกสคกล่าวอ้างทำให้กระบวนการผลิตล่าช้ารวมทั้งยังมีการให้ข่าวเพื่อให้สังคมเข้าใจว่ารุ่งศิลป์การพิมพ์ไม่มีความสามารถในการจัดพิมพ์แบบเรียนซึ่งเป็นการใส่ความด้วยข้อความอันเป็นเท็จสร้างความเสียหายให้กับรุ่งศิลป์การพิมพ์เป็นอย่างมากอีกทั้งยังนำไปเป็นเหตุในการบอกเลิกสัญญาจ้างที่มีมูลค่าไม่น้อยกว่า แปดสิบ ล้านบาทอย่างไม่เป็นธรรมอีกด้วย รายงานข่าวแจ้งว่าในส่วนของ คณะกรรมาธิการปปชนี่นะครับได้มีการนัดประชุมติดตามตรวจสอบโครงการจ้างพิมพ์หนังสือ แบบเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การค้าของสกสค เป็นนัดที่สองในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้โดยเชิญหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนหลายหน่วยงานเนี่ยเข้าให้ข้อมูลครับ